สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกับช่องฮักเด้ออีสานชาแนลทักทายกันตอนเช้าจ้าอยู่นาก็หากินกับไห้กับน้านี่แหละพี่น้อง นี่ก็คือพระเอกในเรื่องจ้านี่ พระเอกในเรื่องกำลังนางซีดเบ็ดอยู่จ้านี่ กินแล้วกินแล้วกินแล้ว โอ้ยหลุดซะเนาะหลุดเรียบร้อย
อ้าว เอาเงียบไหม
เงียกับเมิด
มันเบิดดอกเวลาอยู่
บอในเบ็ดผุน เอารับไป เสียงออกจะเซ็กซี่จักหน้อยนึงมานี่ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อ้าวเงียเสียบหมกดี
รอสักครู่
ๆมันล้มกัน
สักครู่ สักครู่ คือสิตัวหน่อยแท้ โอ้ย
ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบปล่อยปล่อย
ตัวน้อยเกิน ตัวกระติดลิดเอง ปล่อยได้ไหมอ่ะ มันคือทรงกินเลิกแท้ตัวนี้
เอาไม่ไม่แย่น่ะ กินเลิกอีดีเลย
โอ้ย ปล่อยน้องตามไปแล้ว มันตัวเล็กค่ะ รอชุดใหม่ จัดใหม่ ไฟกระพริบ <coughs>
มักอวดอ่ะ
บ่มีเน็ตอีกอะ
กำลังดึง จุ๊บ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 แล้ว คือสิตัวน้อยอีกแท้เนาะตัวนี้ โอ้โหโอ้
ยกเบ็ดไปเดินเนี่ยพ่อ
ฮะ
ได้แต่ไซส์มินิ
เป็นไอ้บอลมากินต้มปลา
ไปแล้ว <coughs>
ตัวไม่ได้
ดื้อ
เว้ยมาเบิ่งให้ก่อนรู้น่ะ
เออ ซ้ำนี่ก็ยังไขอยู่
ปล่อย ปล่อยปล่อยหาตัวใหญ่อย่างเดียว
จะปล่อยก็ปล่อยสิคะ มันตัวเล็กอยู่
ตัวเล็กกับทอดฝ่ามือเด้อ แอนบ่เอาหรอกเอาตัวใหญ่
แม่
<coughs>
ไปสะกดบ่ได้บัดน่ะ
เอา
เอ๊ะ
ไปแล้ว
โอ้ใหญ่แท้ตัวนี้ใหญ่แท้เออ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 
โอ้โห ตัวนี้ได้โลแน่ๆ
โลโลโลกว่าตาช่างตาช่าง
โอ้โห เดี๋ยวแต่ช่าง ช่างกันดู โอ้
เออ
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
แต่ว่าโลครึ่งคน
จับตาดูที่เลขตาช่างนะคะ หนึ่งกิโลหนึ่งขีด
โลนึงขีดเลย
เยี่ยมมาก พูดนะ สุดยอด เกือบเกือบสองขีด ซ้ำสองขีดอะอีกนิดเดียว
นี่คือปากแน่นใช่ไหม นี่แหละซุ้มเบ็ดหักนะ
เออ ไม่ต้องยังมากมาย
มัน มันมีกันน้ำ
ตีเบ็ดอยู่นะ เกี่ยวเขาอยู่นะ กินอยู่นะ แซ่บสุดเวอร์
อ่ะเดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
โชว์โชว์โชว์นิดนึง โอ้โห สุดยอด
เอิ้นลุงบัตรมากินนะ
<laughs> ตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่เด้ครึ่งโลอยู่นี่ ได้ สุดยอด เดี๋ยวไปปลดก่อนเด้อ
เอิ้นลุงมากินนะเอิ้นป้ามากินนะ
เฮ้ย ไอ้กะเอิญเอาโลด มาเด้อจ้ามาเด้อลุงป้าพี่ป้าหนาอาทั้งหลาย
ลุงบาทป้าแดงมากินปิ้งปลาเด้อ
<coughs> ว้าว สุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอดหลายพุ่นนะ เอ้ยปลากระเห่า